ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องหนัง KYS movie ช่องสปอยหนังสายฮาฮ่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 า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้นำเสนอเรื่องหมอเจ็บ หนังไทยยุค 90 ที่แอดไปดูแล้วและอยากจะเล่าเรื่องนี้ขึ้นมา หนังจะเป็นยังไงไปชมกันครับ พายนักศึกษาแพทย์คนหนึ่งที่ชอบร้องเพลงคาราโอเกะมาก พายมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อถุน พวกเขาเรียนแพทย์ด้วยกัน และทุกเช้าที่มหาลัย พายก็จะเข้าสายเป็นประจำ แล้วก็ให้ถุนเป็นคนเช็คชื่อให้ เฮ้ยถุนวันนี้เรียนห้องไหนวะ เฮ้ย ตึกซีชั้น 3 ห้องอาจารย์ใหญ่ ผ่าศพนะวันนี้ ขณะที่อาจารย์กำลังสอน เฮ้ยนักเรียนเข้ามาใกล้ๆ ไม่ต้องกลัว นี่ปี 2 แล้วนะ พายที่แอบย่องอยู่มานั้น เขาก็ไปชนกับสิ่งของทำให้เกิดเสียงดังจนทุกคนตกใจ แหมคุณหมอ ไหนว่าไม่กลัวโชว์พระเลยนะ พายนั้นเรียนหมอรู้เรื่องเพราะมีถุนช่วยอยู่ตลอด หลังจากเลิกเรียนพวกเขาก็เป๊กอย่างนี้นะกันทุกวัน จนทำให้เพื่อนรูเมทคนนึงไม่พอใจ เพราะเขาเป็นเด็กเรียนมาก ช่วงปลายเทอมพวกเขาก็ได้มาฝึกงานที่โรงพยาบาลโคราช แล้ววันนั้นหมอพายเรียกหมอเลยนะฮะ ก็ได้มาตรวจหาโรคให้ยายคนหนึ่ง แล้วบอกให้ยายไปที่ห้องเอ็กซเรย์ยายยายเอ็กซเรย์ปอดเสร็จแล้วเอาแผ่นฟิล์ม แล้วเดินย้อนมาที่นี่นะ1 ชั่วโมงผ่านไป หมอพายได้ถามพยาบาลว่า เอ๊ะแล้วทำไมยายยังไม่มา สักพักเขาก็ได้ยินเสียงคนร้องเพลงอยู่ข้างนอก หมอพายจึงออกไปดู แล้วหมอพายก็ยืนงง พยาบาลบอกว่า อ๋อ ย้อนภาษาอีสานแปลว่ารำค่ะ คุณยายเลยเดินย้อนมาที่ห้องนี้จริง ๆ มาที่หมอถุน คนไข้รายหนึ่งออกจากตุ้งติ้งนิดหน่อย คนไข้บอกว่า เจ็บตรงทวารหนักนะคะเลยมาให้หมอตรวจให้ งั้นขึ้นไปนอนบนเตียง แล้วถอดกางเกงด้วยนะครับ แล้วหมอถุนก็เตรียมอุปกรณ์ ให้ภาพอธิบายแล้วกันนะ ขณะที่หมอสอดใส่และตรวจอยู่นั้น หน้านางดูฟินมาก เจ็บตรงไหนบอกหมอนะครับ คนไข้เลยบอกว่า ซ้ายซ้ายซ้ายหน่อยขวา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 อีกนิด อีกอีกอีก แล้วนางก็ครางฮะ จนหมอที่อยู่ข้างๆห้องเดินเข้ามา ว่าแล้วเสียงคุ้นๆ เจ๊กีกี้นี่เอง มาอีกแล้วเอาล่ะหมอถุนพอได้แล้วมีอะไรครับหมอ ก็เจ๊เนี่ย เวลามีหมอมาใหม่ พวกคุณก็จะโดนเจ๊หลอกเป็นประจำ แหมหมอนะจะเสร็จอยู่แล้วเชียว มาที่หมอพาย แม่คนหนึ่งพาลูกสาวมาตรวจพรหมจรรย์ หมอพายเตรียมเครื่องมือ คนไข้เห็นตกใจ แม่ช่วยด้วย นั่นอะไรคะหมอ อ๋อ เครื่องมือหมอนะครับ ผมสอดอันนี้เข้าไป แล้วก็งะออก แม่ว่าพรหมจรรย์มึงจะพังเพราะไอ้เครื่องมือนี่แหละ ไม่ตรวจแล้วนะคะหมอ สวัสดีค่ะ หลายวันต่อมาพวกเขาได้มาฝึกงานที่โรงพยาบาลชุมชน หมอประภัยหัวหน้าที่นี่ ได้ออกมาต้อนรับพวกเขาด้วยสีหน้าเคร่งขรึม และบอกให้พวกเขาเริ่มงานพรุ่งนี้ เฮ้ยไอ้ถุน กูเห็นหน้าหมอประภัยแล้วกูเครียดว่ะ เราไปหาอะไรแก้เครียดกันดีกว่า พวกเขาก็ได้มาที่ร้านลาบก้อยคาราโอเกะข้างๆทาง ได้ทีของหมอพายนะ เขาร้องเพลงแบบ non-stop เลย จนโต๊ะอื่นหมั่นไส้ พวกเขาไม่ได้ร้องเลย และพวกเขาก็มีเรื่องกัน แล้วก็มีพระรูปหนึ่งมาห้ามไว้ได้ นี่ใช่หลวงปู่เม้งหรือเปล่าครับเนี่ย แล้วมาทำอะไรครับตอนกลางคืนเนี่ย อาตมาไปเทศนาที่ต่างจังหวัดมา ขากลับรถมันเสียตรงนี้พอดี อาตมาก็เลยไปรอรถที่มารับมาอยู่หลังร้าน หมอพายเลยอาสามาส่งหลวงปู่ที่วัด หมอพายนั้นสนิทกับหลวงปู่เม้งตั้งแต่เด็กๆ เพราะพ่อแม่กับชอบมาทำบุญที่วัดนี้ ส่วนหมอถุนนะเขาชอบมอไซค์ชอปเปอร์มากนะ เขาขับไป โรงพยาบาลทุกเช้า วันหนึ่งหัวหน้าพวกเขาได้มาเห็น หมอถุนเอาขาก่ายห้างขณะที่ตรวจคนไข้อยู่ ต่อมา หมอถุนได้โดนเรียกมาคุยที่ห้องหัวหน้า หัวหน้าบอกว่าเราต้องรักษาภาพพจน์ของหมอไว้ ทำตัวสุภาพหน่อยต่อหน้าคนไข้ และอีกอย่างห้ามขับรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นมาที่โรงพยาบาลอีก เดี๋ยวคนไข้เห็นมันจะดูไม่ดี เดี๋ยวผมจะหักคะแนนคุณนะ วันหนึ่งพี่ชายของหมอพายได้โทรมาหา เฮ้ยไอ้พาย ไอ้แป้งแฟนแกน่ะอยู่กับผู้ชายคนใหม่ ตกเย็นมาหมอพายก็ได้มาทำใจที่ร้านคาราโอเกะ แล้วเขาก็ร้องเพลงเลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ วันต่อมาพวกนักศึกษาแพทย์ได้มารวมกลุ่มกัน แล้วก็พูดขึ้นว่าจะคว่ำบาตรไอ้หมอถุน และบอกให้หมอพายอยู่ห่างๆกับหมอถุน ไม่งั้นหัวหน้าจะตัดคะแนน ขณะที่เดินออกจากห้องก็มาเจอหมอถุนพอดี เฮ้ยหมอพายสักเป๊กหน่อยไหม แล้วหมอพายก็ทำเป็นไม่สนใจฮะ แล้วก็เดินผ่านไป แต่ละวันหมอพายและหมอถุนกลายเป็นคนซึมๆไปเลยนะ แต่ละวันหลังเลิกงานเขาก็จะชอบออกไปข้างนอก เพราะไม่อยากอยู่ใกล้เพื่อนรักของเขา วันหนึ่งหมอพายได้เข้ามาขอโทษหมอถุน แต่ก็ไม่เป็นผลนะ พวกเขาก็ชกต่อยกัน จนชาวบ้านได้มาห้ามไว้ หลายวันต่อมา พวกเขาได้ทำรายงานวิจัยเรื่องโรคฉี่หนู หมอพายเสนอให้ หมอผู้หญิง2คน และตัวของเขาใส่ชุดหนู เต้นเพลงระวังโรคฉี่หนูที่ตลาด ผู้คนในตลาดมามุงดู และพากันหัวเราะชอบใจ และพวกหมอก็เต้นเล็บโตเล็บโตเล็บโตสไปโรซิสอะไรอย่างนี้นะฮะ หมอผู้หญิง2คนต่างไม่พอใจ พวกเขาอายมากที่ทำแบบนี้ และโดนชาวบ้านล้อเลียนอีกด้วย วันต่อมาหมอถุนก็ได้มาปรับความเข้าใจกับหมอพาย และมาถึงวันสุดท้ายที่พวกเขาฝึกงาน แต่ละกลุ่มต่างนำรายงานวิจัยมานำเสนอคณะอาจารย์ เพื่อตัดสินว่าผ่านไม่ผ่าน หมอหญิงคนหนึ่งมาบอกพายว่า พาย ทางคณะกรรมการน่ะอยากให้นายน่ะเต้นเพลงโรคฉี่หนูในการนำเสนอครั้งนี้ด้วย นี่มึงรู้ไหมว่าหมอในเนี้ยต่างพากันพูดว่า คนในชุมชนเนี้ย 2-3 เดือนมาแล้ว พบคนที่เป็นโรคฉี่หนูลดน้อยลงมาก หลังจากนายไปเต้นที่ตลาด คนในอำเภอต่างพากันร้องโดยเฉพาะพวกเด็กๆนะกลายเป็นเพลงดังไปเลย แล้วก็ได้เวลาที่พวกเขาต้องนำเสนอรายงาน หมอพายพาทีมออกมาเต้น คณะกรรมการบางคนก็สนุก บางคนก็เงียบขรึม และหมอคนหนึ่งก็ได้เอ่ยขึ้นว่า นี่หรอหมอที่ไปเต้นอะไรที่กลางตลาดนั่นใช่ไหม หน้าขายหน้าหมอจริงๆ ทุเรศสุดๆ หมอพายถึงกับหน้าซีดฮะ แล้วพวกเขาก็หน้าจ๋อยลงจากเวที แล้วกรรมการหญิงท่านหนึ่งก็ได้เอ่ยขึ้น ในฐานะประธานกรรมการอาวุโสที่สุดในห้องนี้ แล้วทุกคนก็หยุดชะงักฟังฮะ การรักษาภาพพจน์อาชีพหมอเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องเคารพและพูดถึง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของคนที่เป็นหมอคือคนไข้ หมอต้องปกป้องคนไข้ไม่ว่าจะเป็นการรักษาใดๆ นั่นแหละคืออาวุธสำคัญสำหรับหมอ แต่ท่าเต้นโรคฉี่หนูที่ดิฉันดูเมื่อกี้ ก็เป็นอาวุธสำคัญอีกแบบหนึ่ง มันจ๊าบมาก จากรายงานของหมอในโรงพยาบาลนี้ ก็ประจักษ์ได้แล้วว่า โครงการเต้นโรคฉี่หนูของพวกเธอทำให้คนไข้ลดน้อยลงจริง และการที่หมอเห็นสิ่งอื่นสำคัญกว่าคนไข้ นั่นแหละคือสิ่งที่ทุเรศสุดๆ หมอต้องรักษาคนไข้ ไม่ใช่มารักษาภาพพจน์ของตัวเอง และดิฉันดีใจที่ได้มาเจอหมออย่างพวกคุณ และพวกเขาก็ได้มาฉลองวันสุดท้ายของการฝึกงาน หมอพายสอบติดแพทย์ที่จังหวัดสุรินทร์และต้องไปประจำอนามัยหมู่บ้านบนภูเขา แฟนของหมอพายกลับมาคืนดีกัน แล้วเธอก็ได้มาส่งหมอพายด้วย คนขับรถบอกว่า ผมส่งพวกคุณแค่นี้นะครับ แล้วพวกคุณต้องเดินขึ้นไปอีก 5 กิโล ลุงลุงอย่าเพิ่งไป ข้างบนมีร้านอาหารหรือร้านคาราโอเกะไหม ลุงตอบว่าไม่มีหรอก คุณต้องลงเขาแล้วก็เข้าไปในเมืองนู่น หลายวันต่อมาหมอพายนะก็ได้ซื้อตู้คาราโอเกะนะฮะแล้วก็เข็นขึ้นบนภูเขาเอง แล้วหนังก็จบลงไปครับ อ๋อลืมส่วนหมอถุนนะฮะก็ได้เป็นหมอ แล้วเขาก็ได้รักษาคนไข้ที่เป็นอาจารย์ของเขา เป็นไงบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ที่เอามาเล่าอีกครั้งก็เพราะว่าไปดูมา แล้วเห็นอะไรเก่าๆในยุค 90 อย่างเช่นโทรศัพท์ฝาพับ ปั๊มน้ำมันแบบโยกแบบหมุน วิทยุเทป ระบบคอมจรวนในปี 2000 อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ตู้หยอดเหรียญคาราโอเกะนะฮะ แอดก็เพิ่งเห็นล่าสุดเมื่อน่าจะเป็น 10 ปีก่อนนี้นะ ตามร้านอาหาร ส่วนเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นคอยติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ